แต่สาวๆงามๆเลยพี่น้องเงอตื่นเต้นสุดไอ้กับสีพายเก่าสามล้องหรอชนะอยู่ไวห้ตาลวดโอ้ว่าดาทีสู้บ่า สิบมีบุญสวงเหืออยู่บ้าเหนือของแกงกำมวนเบ่าน้าไกอย่าขอเสิญสวน,นมามามวนเตี่ยวบุญสวงเหนือบุญสวงเหืออยู่เมืองนาไกลมมากมายทั้งเหนือทั้งใต้ เท่าแก่บ่าวสาวน้อยใหญ่อยูความใสเสี้เหือไฟเหือมันบุญสเพื่อรักเศร้าพี่น้องเลยกัมื่อนี้ได้มีโอกาสมาเมืองคำเกิดรักเศร้าเดี๋ยวพาเมียมาเที่ยวบุญส่งเพื่อ่ที่บ้านเกิดของเมียน้อพื่น้องเนาะ ไปดีท่านผู้ชมผมก,กับบอลเตอร์คัเนาะวันนี้บอลเตอร์คัม,มีโอกาสได้พาครอบครัวมาลิ้นบุญจงเฮือหลังจากที่เข้าไปเที่ยวบุญจงเฮืออยู่ที่เมืองนาไก่แล้วมื้อนี้บอลเตอร์าคาัพามาเที่ยวบุญจงเฮืออยู่เมืองคัมเกิดไปเบิ่งว่าบรรยากาศจะแตกต่างกันสักไหนเนาะเดี๋ยวไปเบิง่งน,น,น้ำกันใหญ่เงินวันนี้ไปดีใหญ่เงินบ่นั่นใครไ,ได้เท่าไหร่เนี่ยไอ้แบงค์ FC 1เบิ่งเดี๋ยวให้ลุงเท่าใดซื้อให้ลุงกินแน่เด้อซื้อให้ลุงกินแน่เด้อเออสับ c ไปได้เท่าดลูกยังบ่ได้สบายดีแน่สบายดียังบ่ได้บ่อ้งใส่ดาะสดี FC นะคบดี FC อย่าลืมฝากกดติดตามนเด้อก่อนที่จะไปรับคลิปดีสดี สบายดีเอฟซีได้สบายดีไปลูกสิไปใสอันนี้น้องไซล่าเมียอันนี้อ่าล้วก็หลานสาวน้องลุงอืมอะไรแบอสบายดีไปสบายดีไสบายดีเฮียนเฮียนอยู่มสี่ละมสามเนาะมสามไปเดี๋ยวห้องย่างเข้าไปเลยพี่น้องผมเดี๋ยวห้องย่างไปลลลูกกหาน บอสุคามตั้งใจมาแนะนำน้องทรายเพื่อนกำลังเฮ็ด YouTube อยู่พี่น้องเลยสบายดีแนะนำตัวเองก่อนชื่อปบาสุกแดอยู่ลักซามตอนนี้กำลังกดสองหมือเป่แม่มนก<อ>ดสองไม,เไม่เดี๋ยวบอสุคาแจ้ขึ้นโลโกโ้สองของปบาสุกเนาะเป็นน้องทรายเป็นน้องทรายของเมียกับนาบ้าพี่น้องเอลยเดินนาบ้าเพื่อนกับกำลังฮัทเนาะกับฟากเข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ บอกซุกเนี่ยเนาะไะเอาไปเที่ยวมืัอนี้พาไอ้ไปไปเที่ยวใส่เนี่ยวันนี้สิไปเบิ้งกิจกรย์ยังไงอยู่ในงานนี่แหละอ,อยู่ในงานน้อมี่ไปเดี๋ยวเดียเ๋ยวเขาลอยพาพาไอ้เคยลอยลอยเมียหน,น่อยเด้อลอยมาสาวๆเนี่ยจังหน่อยนึงไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเข้าไปเลาะ ไปเลาะไปเที่ยวเบื้องบรรยากาศอยู่ที่งานบุญสงเือประจำปีอยู่เมืองคำเกิดลักซ้ายพี่น้องเลยแขวงบริคัมไซเดี๋ยวไปติดตามเบาื้องกันวายังเกาะวายังเกาะลูกฟองเม่วะลูกฟองแม่ไะมไปลูกๆพี่น้องเลยเดี๋ยวเ,าเราเลาะเบื้องบุญสงเืออยู่ที่เมืองคำเกิดแขวงบริคมไซเนาะมันจะน้องๆนงิดนึงนะพี่น้องนะ คนหลายสมควรนะพี่น้องเนาะตามที่อาบอัตคัมเละลมานี่ถือว่าคนหลายแห้งเพราะว่าเมืองครับเิ่เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นหลเนลาะล้ะครับเป็นบ้านที่อยู่ในเทศบาลเมืองหลายบ้านทฮมกันก็ลเลยเ็ให้คนมาลินมาเที่ยวอา่ายหลนาหูหนาตาเลยพี่น้องเลยหยุดยุดใดซุม้มใดก็ไปเบิดเดถือว่าม่วนเป็นประเทณนี้ อ่าเป็นประเภทนี้ที่ดีงามเนาะที่คว้าซื้อทอดกันไปจนทอดเส้นลูกเส้นหลานอะไรไปน้อย พี่น้องโชคดีละมื้อนี้ FC บ่าวเด็ดคำได้นางเอกงามน้องฟ้าใสแดนหนาวสาวงามพี่น้องให้เพิ่นพาเลาะพาเที่ยวเบิ่งบุญโซนฮืออะไรอยู่เมืองทับเกิดไปพี่น้องก็โอ้นี่มีเอ่อสุดสุดส้นเผาตอนนี้น่าจะเป็นส้นเผาคนไทยมั้งเ่ เป็ดตาหักตาซังขนาดเลยเนาะอยากได้ลูกสาวพี่น้องเลยให้น้องสาวนี่มาใส่คือสิงามเนาะใส่แบบเป็นสุดเวอร์เซียนะโอ้หมอกกับหน้าตาน้องฟ้าใสเลยลองเบิ่งดูลองมาลองเบิ่งดูลองลองแมทแมทลองเบิ่งดูนี่โหดาวพี่น้องสวยงามจัดสาวเมื่อยป๋่าลูกเละลูกมาเลยสาวละลุ่มาเนาะใส่ใส่เสื้อพุไทยนี่ เป็นสาวผู้ไทยงามเลยได้นน่พี่น้องสุดยอดเลยพอด้พอด้ด้พอด้ดเด้อมามางานเทศกาลอยู่รักเศร้าพี่น้องเงยเมื่อครับเกิดของพวกเรากะจัดถือว่ามื้นี้มื้อแรกมันบอไม่แหละมื้อแรกมื้นี้ก็มืออึนม่แโดยโดยไปเดี๋ยวเราเลาะไปเติมมีพี่น้องถือว่าคนหนาแน่นขนาดแต่สิ่งที่ เอฟซีเเบบจะความโชคดีที่สุดก็คือได้น้องฟ้าใสเป็นความโชคดีของทีมงานแล้วก็ของเอฟซีทุกๆท่ทานที่ได้น้องฟ้าใสเข้ามาหว่วมเฟรมนะพี่น้องเลยโอ๊ยฟ้ากินตัดไปเด้อ <laughs> น้องฟ้าใสมีแบบมี่องโซเชียลบ่หรือว่าจาังไร book เนาะวันนี้คลิปคน FC เต้าลันเหรเนาะโอ้ข้าเข้าวข้าเข้าวข้า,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 าเลยพี่อโอ้ไมเท่าไ,ไหร่มพัน<ะ>สานโอ้น้องผ่ใสว่าอจกไหมวะลองลลอซิมม อยากเห็นว่าน้องไป่้องกันอ่าจุดก้อยจุดใหญ่น้องขายใส่กับครั้งแรกมันบ่นี่ยครั้งแรกที่ได้เลาะเปิ้ลค้นู่นี่อะไรแต่ว่าจะนี่ก็เคยรอรีดนมกันมารอนมกันถือว่าโชคดีแด้นี่พี่น้องที่มีอ่าได้นางเอกมาพาเลาะมัอนี้ก็ถือว่าโชคดีโชคดีของไอเตียงคำแล้วไปพี่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเลาะเเบิ้งทางนี้ จุดนี้จะเป็นจุดป่อยเหือพี่น้องเลยจุดที่เพิ่นป่อยเหือแรกๆเลยเนาะขอบขอบคุณที่เล่นนแต่ถเอว่ากล่องส้มกล่องเสียอะเพียบพี่น้องอยู่จุดนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่สงบที่สุดเนาะบอกว่าที่เหือใด๋เดี๋ยวเขา ลงไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งทีมเมื่อใดน้อนี่โอ้อันนี้ก็สีพายบลนี่สีพายพายบล์สะพัดสีพายบล์สีพายคืองามแบบนี้เนาะอันนี้ทีมไหนทีมเมื่อบ้านไหนนี่บ้านไหนนี่บ้านแซนอุดมอ๋อบ้านแซนอุดมได้เข้าแล้วบลได้เข้ารอบแล้วบลนี่ใส่ผู้ใดหัวหน้าทีมเมื่อนี่โอ้ใส่กช้เต้กระเป๋านี่บล ขอเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเลยลงไปหาพี่น้องบ้านแสนอุดมขออนุญาตเด้อเดี๋ยวขอขออนุญาตเด้อสบายดีสบายดีไอสบายดีจาก YouTube เตียงข้ามกระไกเด้อวันนี้มาลร็วมาเที่ยวเป็นจังไหนเฮือบ้านเฮาจะเข้าแล้วบ่บ้านเฮาบ้านแสนอุดมบ้านแสนอุดมได้เข้ารอบหรือเล่หรือว่าจังไหนสนะจักรลองละสนะมสองสนะมสองสนะม ชนะสองเซนนึ 2, 3, 1, ถือว่าโอกาสได้เข้าอเนาะได้เข้าอ่ามือนี้มือแรกมันบไอยมือถทบิดเนาะแสะดงว่าอ่านีงอีกมือนึง่งขอให้ได้แซมไดเดอ้อขอให้ได้แซมอันนี้สี่พายเฮอบ้านแสนอุดมพี่น้องไงนะขออวยพรนะเพืน่นโชคดีมีไส้ทุกล่องเนาะนี่แหละอันนี้เป็นจุดป้อยพี่น้องเป็นจุดป้อยเฮอ ถือว่าอะไรเนี้ยกับโบกไก่ผู <ruption> ้ใดพี่น้องเลยถือว่าผู้ใดสีพาให้ผู้ใดที่เข้มแข็งเจ้าเจ้าแบบวไว้กันสิไหนที่นึ่งอะไรพี่น้องมิตรภาพแห่งมิตรภาพแห่งใส่น้ำนี่บ้านไหนเพื่อเป็นเพื่อห้องการบริเวณไดเพื่อวัดโอ้มิตรภาพแห่งสายน้ำโอ้มีแต่สาวๆงามๆเลยพี่น้อง เป็นตายยังมาเป็นสีผ้าย่ำแท้ๆน้องๆนะฮั่นะฮั่เนาะสีสันสาวลาวพี่น้องเลย,ายสาวลาวได้เข้ารอบแล้วบปล่าล่ะฮะฮะได้เข้ารอบหรือเปล่าจักรอบไ,ได้เข้าจักรอบอไอ้ได้สนาจากักรองโอ้ได้ได้ลงกิดดีแล้วน้องเอยุย ก็ถือว่าเขามีน้ำใจนักกีฬาเขาได้สู้ดิเขาได้สัมผัสด้วยตัวเองเอ้เ็นอะไรที่แบบตื่นเต้นนะเวลาตอเสิออกเหื่อตื่นเต้นสุดไอ้กับสีพายเก้าเฮ้ยเขาเคยพายกันไหเน้อเดี๋ยวเขาแล้วเราโกสอันนี้กสีสันกองสาวๆน้องๆสาวรักสาวเนาะสาวรักสาวอเดนหนาวสาวงามไหมน้องเฮ้นังเองเขาเ้องฟ้าใส น้องฟ้าใสมีทิกตอกบ่น้องฟ้าใสรีบทิกตอกบ่มีมีโอ้คุกาดดอนฟ้าอ๋อเดี๋ยวบ่เตะข้ามโซ่กันให้แล้วให้อ่าให้ให้เอ็ซีได้เข้าไปฟอลโล่เข้าไปติดตามแล้วก็มาลักเซียกะมาหาน้องเลยพี่น้องมาทิกตอกเอาแบบมาจ้างงานเป็นนางเอกก็ได้เนาะเป็นนางเอกประจําใจของเอ็ซีก็ได้บ่ดนี่โอ้ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว กับมวนเบาหน้ากายอย่าขอเชิญสวนมามามวนเที่ยวบุญสวงเฮือบุญสวงเมือเดี๋ยพี่น,อนอ้ององันนี้จะเป็นอีกหนึ่งที่เมื่อเพื่อบ้านน้ำที่เนาะบ้านน้ำที่ก็เป็นเป็นบ้านที่อยู่ โยทางเมืออหน้าก่ี่น้องเมื่อเมืองหน้าก่เดี๋ยวเราขึ้นไปสะพานหัวหน้าที่เมื่อจ้าหน่อยนึงกันพี่น้องพี่น้องนะโอ้พี่น้องบ้านน้ำที่หมดีพี่น้องบ้านน้ำที่หมนเลยเนาะโอ้ไม่เท่าไม่เท่าคนบ้านน้ำที่เลยบอกเท่าอย่างไม่เท่าบ้านน้ำที่นี่เท่าเมย์ป๋อเท่าเมยเนาะ ปิดเลยมืออื่นเนาะแบบนี้เนาะอ๋อเพิ่นคัดเอาจังไหนเพิ่นคัดเอาจังไหนเอารอบแปดทีมเลยเอารอบแปดลำเลยอ๋อมือหนีดรอบแปดลำนี่จะยกสลากอีกบอกว่ามาสิหักควกันเลยไฟกันเลยไฟกันโอ้ไฟกันคัดเอาสี่ลำมาเนี่ยแล้วจะไปคัดเอาสองลำไปเข้ารอบทีมในมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะกลับว้าเป็นกลับลักใหญพี่น้องที่เมื่อเทพหน้าค่ะ้านน้ำทีขอให้ได้แซมได้เด้อสู้ๆเด้อ พี่พี่น้องนี่สีผนบออาวอสู้สูด้อนํำที่สู้บ้สู้บ่สู้บ่สู้บ่าสู้บ้ส้ไ้าส้้าสูพบ้าสู้า้เพ่้้าบา้้า แกกีดกหนาวแกกีดกนาวภูป่ามากมายภูป่ามากมายหลายหลายสัตว์ป่าหลายหลายสัตว์ป่าส่งคำเขาสาส่งคำเขาสาทะเลน้ำเทินทะเลน้ำเทินเป็นเมืองเจริญเป็นเมืองเจริญของแกงคำหมู น้อยใหญ่ที่บ่ได้เอ่ยสื่อน้ํก็ให้ความอยู่ดีครึกกันญาติญาติอย่าให้อย่ามาผูกพันให้สุขสรรค์มดทุกทานทุกคน เกมกีฬางานบุญส่งเฮือกะยังบบท่านด้จบพี่น้องอยังมืออึนเดี๋ยวอันนี้ขอฝากน้องใส่เตื้อมนะีแม่เนาะต้องแอดแอดเวนเจอร์ซีซีแอดเวนเจอร์ซีซีเนาะน้องซุปอ่าเป็นเชื่อว่าเป็นเป็นน้องของอ่าเป็นน้องเมียของบ้านเจ้าค่ำนี่แหละพี่น้องเลยเป็นน้องของนางอ้นเนาะเป็นจะเฮ็ดใายจะแอดเวนเจอร์แน่ใายวิถีชีวิตอ่าส้นเผ้ายู่แถว รับ้าวเด้เนาะเพอร์สกเกิดของพวกเราอย่างไรกัฝฟ้าขัาไปติดตามน้องสาย่าต็นตามอีกคนนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อีกคนนึงนี่ค่ถ้าถ้าผมได้คนนี้กับบุมีิซีสันพี่น้องในมันนี้ก็ได้น้องฟ้าใส่อ่าช่องไว้เด้อพี่น้องฟซฟ้าใส่ทเทางิตมนอะริกาดอฟ้าช่องช่องซื่อน้องฟ้าใสให้สิ้นเออดูดู แจ้งได้ช <rôle> ื <but universal> ่อนะควก็เ <om> ข <ers> ้าเบิรงหลายๆกดไลค์หลายๆคอมเมนต์หลายๆเราแนะนำเลยเด้อมาหาน้องปลาเลยมาหาน้องปลาเลยเดิพี่น้องเด้อปลาพวกเฮาทั้งสามพี่น้องกัสจีดขอลาท่านผูณต้นเป็ก้อนเดินไปน้องเนาะพบกันใหม่ในอีพีต่อไปเทศกาลใดบ้านใดที่บ้านจะข้ามไปฝากติดตามนเด้่องขอขอบคุจ้า No.